สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบและทีมงาน Kumuang Property นะคะ วันนี้ช่องของเรานะคะ พาท่านผู้ชมค่ะมารับชมบ้านสไตล์โมเดิร์นสร้างใหม่เลยนะคะ คุณผู้ชม การเดินทางจากสนามบินใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาที ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลากหลายแห่งเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ปกครองท่านไหนที่ต้องการบ้านนะคะ ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติอาทิเช่นโรงเรียนนานาชาติรานนา โรงเรียนนานาชาติสาธิตนานาชาตินะคะ โรงเรียนนานาชาติปัญญาเด่น และโรงเรียนนานาชาติเมอริตันนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สิบ กว่านาทีเท่านั้นค่ะ บ้านนะคะออกแบบมาเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นสร้างใหม่เพียงแค่ เจ็ด หลังเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม โดยตัวราคาจะอยู่ที่ แปดจุดสี่ ล้านนะคะ จนถึง สิบห้าจุดแปด ล้าน เป็นบ้านนอกโครงการไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในเขตตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ส่วนฟังก์ชันของบ้านค่ะจะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ คุณผู้ชม รายละเอียดในตัวบ้านจะเป็นยังไงและสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวตามโบไปรับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมโบขอฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์บ้านในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ ในส่วนของการเดินทางนะคะ อย่างที่โบแจ้งนะคะ ก็สะดวกสบายเลยค่ะ เข้าเมืองง่ายจะไปสนามบิน ไปห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่านะคะบิ๊กซีแมคโครก็ สิบ กว่านาทีค่ะ แล้วก็จากถนนหลักนะคะ ถนนวงแหวนรอบสามนะคะ เข้ามายังตัวบ้านเพียงแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ส่วนของถนนโครงการก็กว้างถึง แปด เมตร รถสวนกันได้สบายบ้านของเรานะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศแบบชุมชน นะคะ มีบรรยากาศพื้นที่สีเขียวให้เห็นนะคะ ต้นไม้นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชม และบ้านของเราก็สร้างเพียงแค่ เจ็ด หลังค่ะ หลังที่โบจะพาทุกท่านมารับชมนะคะ จะเป็นหลังที่สอง หลังนี้จะมีเนื้อที่ เจ็ดสิบสี่ ตารางวาค่ะ คุณผู้ชม พื้นที่ใช้สอย สามร้อย ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันด้านในก็จะเป็น สี่ นอน สาม น้ำนะคะ และก็สามารถจอดรถได้ถึง สาม คันเลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะคะ รั้วกำแพงบ้านนะคะ ก็สูงถึง สอง เมตรกว่าเลย ตรงนี้ก็จะมีช่องลมนะคะ ให้เป็นการตกแต่งมีสไตล์มินิมอลเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินช่องทางอีกอ่าสวิตนะคะ เป็นประตูทางเดินค่ะ นี่พอเปิดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นด้านข้างบ้านแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แต่เดี๋ยวบัวจะพาทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศด้านนอกกันก่อนนะคะ ส่วนประตูหลักก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ประตูของเรานะคะ คุณผู้ชมก็เป็นประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านในนะคะที่คุณผู้ชมก็เดี๋ยวโบจะพาให้เห็นบรรยากาศด้านในเนี่ยเราก็กำลังจะก่อสร้างนะคะ ทั้งหมด เจ็ด หลัง หลังนี้จะเป็นหลังที่สองนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ก็รั้วกำแพงบ้านก็สูงนะคะรั้วรอบขอบชิดดีเลย ถัดมานะคะ ส่วนของพื้นที่โรงจอดรถค่ะ ตรงพื้นนะคะ เราก็จะเป็นพูพื้นที่วัสดุเราก็จะเป็นปูกระเบื้องนะคะ คุณผู้ชม ด้านในตรงนี้นะคะ จอดรถได้สองคัน แล้วก็ด้านนอกได้อีกหนึ่งคันนะคะ หลังนี้เนี่ยจอดได้ถึงสามคันเลยนะคะ พื้นที่เยอะเลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็โบชอบการตกแต่งดีไซน์ของเขาตรงนี้นะคะ ก็คือเขาออกแบบมาเป็นเหมือนแบบว่ารูปทรงโค้งตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเหมือนวางโต๊ะกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักได้เลยนะคะ คุณผู้ชมตรงนี้นะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ บ้านของเรามาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยสระว่ายน้ำจะอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะสระว่ายน้ำจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ขนาดความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า ยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เมตรค่ะ ลึกนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เมตรค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ service ของห้องสระว่ายน้ำนะคะนี่ก็จะเป็นแบบว่าห้องเครื่องระบบปั๊มน้ำของสระว่ายน้ำนะคะ และด้านนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่สีเขียวนะคะ ให้เราทำกิจกรรม outdoor นะคะ วางโต๊ะกาแฟเล็กๆนะคะ หรือจะ work out นะคะ ออกกำลังกายเล่นโยคะตรงนี้ก็ได้ได้รับแสงธรรมชาติอย่างดีเลย แล้วก็โบชอบมุมของ texture ของบ้านอยากให้เห็นวิวบรรยากาศทางด้านนี้นิดนึงค่ะเนี่ยนะคะ ก็คือตัวของการดีไซน์ออกแบบนะคะ จะเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นนะคะ แล้วก็จะมีรูปแบบ shape แบบเป็นทรงโค้งอะไรอย่างนี้นะคะ ดูแบบมีมิติมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ด้านกำแพงบ้านนะคะ ก็ยังมีพื้นที่สีเขียว นะคะ ให้เราสามารถได้ลงต้นไม้นะคะ เป็น courtyard น่ารักน่ารักค่ะคุณผู้ชม พื้นของรอบบ้านนะคะ เราก็ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยเลย ก็เหมาะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่เราเนี่ยแบบว่าทำธุรกิจหรือทำงานนะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลสวนนะคะ แต่เราก็ยังมีพื้นที่สีเขียวให้ได้เห็นนะคะ ก็ถือว่าดีเลยนะคะ ปูกระเบื้องให้รอบบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ถัดเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในบ้านกันนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งประตูทางเข้านะคะ จะมีทั้งสองทางด้วยกันนะคะ ทางด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูทางเข้าเล็ก ตรงนี้นะคะ เราก็ติดตั้งประตู digital door lock ไว้ให้เรียบร้อย สามารถใช้ทั้งระบบสแกนนิ้วนะคะ รหัสผ่านแล้วก็ manual กุญแจได้ค่ะ คุณผู้ชม นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งทางเข้านะคะ ส่วนทางเข้าประตูใหญ่นะคะ ก็จะเป็นทางด้านนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นประตูกระจกบานสไลด์นะคะ ตรงกรอบอลูมิเนียมจะเป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำนะคะ แล้วก็กระจกนะคะก็จะเป็นสีเขียวตัดแสงนะคะ ก็กันแสง ยู วี แล้วก็ถนอมสายตาด้วยค่ะ คุณผู้ชม เข้ามาด้านในกันแล้วนะคะ ก็จะพบกับความโปร่งโล่งสบายเลยค่ะ คุณผู้ชม ซึ่งโบชอบฟังก์ชันของบ้านเขาหลังนี้นะคะ เขาออกแบบมาให้เป็นแบบ double volume เวลาเราเข้ามาแล้วอ่ะ มันจะแบบโปร่งนะคะ แล้วก็อากาศถ่ายเทดีเลยนะคะ ตัวของพื้นวัสดุนะคะ ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ลายสีไม้อ่อนค่ะ คุณผู้ชม พื้นนะคะ จนถึงเพดานสูงอยู่ที่ ห้า เมตรนะคะ แล้วก็ตรงโซนนี้ living area นะคะ เราก็จัดเซตโซฟาขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ เป็น sofa bed แบบเตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ รองรับนอนได้ถึงประมาณ สาม ท่านได้เลยนะคะ คุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ บ้านของเรานะคะ ตรงห้อง living area เราก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้หนึ่งตัวแล้วนะคะ คุณผู้ชม ผ้าม่านติดตั้งไว้ให้ครบพร้อมทั้งผ้าม่านโปร่งแสง ผ้าม่านกันแสง ยู วี นะคะ การตกแต่งนะคะก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์น เป็นการตกแต่งด้วยกระจกนะคะ รอบทิศทางเลยก็สามารถที่จะได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะคะ คุณผู้ชม อ่าค่ะ ตอนกลางวันเราก็ไม่ต้องเปิดไฟเยอะเลยนะคะ เราก็จะได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาอย่างดีนะคะ ส่วนของด้านนี้นะคะ คุณผู้ชมเราก็เป็นติดตั้งทีวีจอแบนขนาดใหญ่ หกสิบห้า นิ้วไว้ให้ครบพร้อมนะคะ built-in อย่างสวยงามเลย ตรงนี้ก็ตกแต่งกรุด้วยตัวของอ่าการตกแต่งผนังนะคะ คุณผู้ชม ส่วนมาทางด้านนี้กันค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ คุณผู้ชม อันนี้จะเป็นหนึ่งห้องเก็บของ ซึ่งตรงห้องเก็บของตรงนี้นะคะ อันนี้ประตูทางด้านนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเล็กนะคะ โอเค อันนี้ในส่วนของ living area แล้วนะคะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเชื่อมกับโซนของ dining area ตรงนี้เราก็ built in ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ คุณผู้ชม ตัวของ counter island ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเอาไว้ตะเตรียมอาหารก็ยังได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นของโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ไว้พร้อมเลยนะคะ พร้อมกับตัวเก้าอี้นั่งสี่ตัวนะคะ ด้านบนก็ติดตั้งโคมไฟไว้ให้เรียบร้อย ส่วนมุมด้านนี้นะคะ เขาก็เป็นซิงค์ล้างแก้วนะคะ ล้างแก้วล้างจานเล็กๆน้อยๆค่ะ ตรงนี้เหมาะสำหรับทำอาหารเบาๆนะคะ ทำเครื่องดื่ม ทำสมูทตี้ เวฟอาหาร ทำสลัดนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็ตัวของเคาน์เตอร์ island ตรงนี้ค่ะ built-in มาให้ครบพร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อีกต่างหากนะคะ อย่างตัวของตู้เย็นนะคะ ก็เป็นตู้เย็นอย่างดีเลยนะคะ ของใหม่เลย มีไมโครเวฟให้ครบพร้อมนะคะโบชอบมากเลยก็คือเขาแบ่งสัดส่วนมาอย่างดีเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ในส่วนของตัวห้องครัวนะคะ สำหรับบ้านเราแล้วนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือห้องครัวไทยนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งตัวของห้องครัวไทยนะคะ เป็นห้องครัวปิดนะคะ มีประตูปิดแบบว่าไม่ให้กลิ่นเข้าออกเลยค่ะ คุณผู้ชม เคาน์เตอร์ครัวของเขาบิวมาให้อย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวรูป L shape เลยค่ะ คุณผู้ชม มุมด้านนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะเอาไว้ว่าวางตัวของเตาแก๊สอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเรามีให้ห้องครัวไทยเนี่ยเรามีให้ถึงสองโซนเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นมุมของอล้างจานนะคะ มีซิงค์ล้างจานให้ถึงสองหลุมนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องเก็บของแล้วก็ตู้ control ไฟนะคะ คุณผู้ชม built-in มาให้ครบพร้อมนะคะ ตัวของบาน built-in ก็เป็นของแบรนด์คิชโชนะคะ ตัวของกระจกนะคะ นี่มีกระจกระบายอากาศนะคะ กระจกช่องแสงเข้ามายังตัวห้องครัวอย่างดีเลยนะคะ ก็จะระบายอากาศแล้วก็ห้องครัวเราก็จะได้ไม่ชื้นมีแสงธรรมชาติเข้ามาอย่างดี ส่วนมุมตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวของเตาแก๊สนะคะ มีให้ถึงสองหัวนะคะ มีฮูดดูดควันมาให้ครบพร้อม คือห้องครัวพื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในการทำอาหารเนี่ยบ้านหลังนี้นี่โอ้ตอบโจทย์เลยนะคะ ห้องครัวกว้าง แล้วก็มุมด้านนี้นะคะ เป็นด้านข้างบ้าน คือบ้านหลังเนี้ยเขาออกแบบมาให้เราเนี่ยไม่ต้องมา maintenance อะไรเยอะนะคะ คุณผู้ชมด้านข้างบ้านเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมก็เห็นเลยว่ามีพื้นที่สีเขียวมีมีพื้นที่กว้างนะคะ เราสามารถที่จะทำอะไรเพิ่มเติมจะ decoration อะไรก็ได้ ตรงนี้เราก็มีตัวของก๊อกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เอาไว้ service แบบว่าจะรดน้ำต้นไม้หรือจะล้างพื้นนะคะ ตรงนี้ด้านหลังตรงด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชม ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังก็จะมีสามารถที่จะเดินได้รอบบ้านเลยนะคะ คุณผู้ชม บ้านของเราก็ติดตั้งทั้งถังเก็บน้ำปั๊มน้ำไว้ให้ครบพร้อมนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นตัวของห้องเก็บของด้วยคือบ้านหลังนี้เหมาะมากๆเลยห้องเก็บของเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็จะได้มีที่เก็บข้าวเก็บของให้เป็นระเบียบมุมด้านนี้บัวก็มองว่าเราสามารถที่จะวางตัว ของเครื่องซักผ้านะคะเครื่องอบผ้าได้ด้วยค่ะ
ครับผม
ออกจากห้องครัวแล้วนะคะฟังก์ชันชั้นหนึ่งนะคะเขาก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะคะเหมาะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีผู้สูงอายุนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะก็สามารถที่จะอยู่ในห้องนอนตรงนี้ได้หรือเราจะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ยังได้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ส่วนของตรงนี้นะคะก็จะได้รับบรรยากาศของสระว่ายน้ำนะคะคุณผู้ชมชั้นหนึ่งนี้ก็ห้องนอนเนี้ยก็สามารถที่จะวางตัวของเตียงนอนนะคะ king size ได้เลยนะคะคุณผู้ชมติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้ครบพร้อมนะคะแล้วก็ช่องแสงนะคะเข้ามายังตัวห้องได้ดีเลยแล้วก็ตกแต่งด้วยฝ้าเพดานหลุมนะคะอันนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องมีตัวของปลั๊กไฟไว้ให้ครบพร้อมเลยค่ะอันนี้ในส่วนของฟังก์ชันชั้นห้องนอนชั้นหนึ่งนะคะ พอเราออกมาจากหนึ่งห้องนอนตรงนี้แล้วนะคะตรงด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นตัวของโซนอ่างล้างมือนะคะเผื่อว่าเราอยากจะล้างมืออะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะล้างตรงนี้ได้โดยที่ว่าบางทีอาจจะมีแบบว่าคนเข้าห้องน้ำอยู่ก็จะได้ไม่รบกวนนะคะส่วนของห้องน้ำตรงนี้นะคะก็มีพื้นที่อาบน้ำนะคะแล้วก็ตัวของห้องตรงนี้ก็อาจจะแบบว่าเอาไว้แบบรองรับแขกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นห้องน้ำห้องรับแขกนะคะ ค่ะเดินออกจากโซนห้องน้ำตรงด้านนี้แล้วนะคะถัดมานะคะเราจะขึ้นไปชมในส่วนของฟังก์ชันชั้นสองกันค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดไปยังชั้นสองนะคะตัวของวัสดุตรงทางขึ้นบันไดตรงนี้ก็จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะแล้วก็ปิดผิวด้วยพื้นตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้น เอส พี ซี เลยนะคะก็จะทนทานนะคะดูแลรักษาง่ายแล้วก็กันน้ำกันปวกอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชมตรงทางขึ้นบันไดของเขานะคะตรงเนี้ยก็คือทางขึ้นบันไดเนี่ยโบชอบมากเลยก็คือแบบทางขึ้นกว้างแล้วก็ตัวของแผ่นเหยียบเนี่ยก็เหยียบได้เต็มฝ่าเท้าเลยค่ะคุณผู้ชม เราขึ้นมายังชั้นสองนะคะคุณผู้ชมฟังก์ชันชั้นสองค่ะก็จะมีทั้งหมดสามห้องนอนสองห้องน้ำด้วยกันนะคะโบชอบโทนสีของบ้านหลังนี้นะคะสีขาวแล้วถ้าเราจะแต่งบ้านนะคะก็สามารถแต่งได้แบบสไตล์ไหนก็ได้นะคะแต่บ้านหลังนี้ก็คือเหมาะสำหรับสไตล์มินิมอลเลยนะคะแล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็น ตัวของอาห้องนอนนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom เลยค่ะคุณผู้ชม ตัวของห้องนอนตรงนี้นะคะ ก็กว้างขวางเลยนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะทำเป็นโซนแบบพักผ่อน มุมพักผ่อน มุมอ่านหนังสือก่อนที่จะเข้านอนได้นะคะ สามารถแบบว่าวางตัวของเก้าอี้โซฟาตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเตียงนอนนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งนะคะ ตรงผนังเตียงนอนไว้ให้เรียบร้อย ตรงนี้เราก็สามารถที่จะโบมองว่าตรงนี้ king size ใหญ่ๆได้เลยนะคะ ตัวของปลายเตียงตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับไว้ built-in ทีวีนะคะ ชั้นวางทีวีนะคะ บ้านของเราก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้ครบพร้อมนะคะ ห้องนี้นะคะเขาก็จะมีระเบียงค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีประตูบานสไลด์นะคะ ขนาดใหญ่ได้รับช่องแสงธรรมชาตินะคะ อย่างดีเลยนี่ค่ะ ตัวของระเบียงตรงด้านนี้นะคะ คุณผู้ชมเราสามารถวางโต๊ะกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้แบบว่าชมบรรยากาศนั่งเล่นด้านนอกนะคะ จิบกาแฟยามเช้ามองลงไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำเห็นวิวสวนนะคะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ จากโซนของมุมพักผ่อนแล้วนะคะ ห้องตรงนี้นะคะก็จะมีพื้นที่ไว้ให้เราได้แต่งตัวได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ คุณผู้ชมตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ยังมีตัวของกระจกนะคะ ช่องแสงนะคะ ได้รับแสงธรรมชาติอย่างดี เวลาเราจะแต่งตัวแต่งหน้านะคะ ก็จะได้เห็นสีสันชัดเจนเลยค่ะ ตรงนี้ผนังตรงนี้นะคะบุ๊กก็มองว่าเนี่ยวางแบบ built-in ตู้เสื้อผ้าได้ แล้วก็อยากให้เห็นตรงมุมด้านนี้นิดนึงเนี่ยตรงนี้ก็เอาไว้ใส่แบบว่า built-in โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มุมด้านนี้ได้ ส่วนของด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำ ห้องน้ำของเขาค่ะ คุณผู้ชมก็มีขนาดที่กว้างขวางเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับตัวของเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะคะ เป็นของแบรนด์คอตโต้ ตรงด้านนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใส่ตัวของอ่างอาบน้ำได้นะคะ แล้วก็เราก็ติดตั้งทั้ง rain shower และ hand shower ไว้ให้ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เอาไว้ใส่แชมพูสบู่นะคะ โถสุขภัณฑ์ก็จะอยู่ทางด้านนี้ แล้วก็จะมีกระจก temper กั้นนะคะ แบ่งแยกสัดส่วนแห้งเปียกอย่างดี กระจกตัวของโถสุขภัณฑ์ก็เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ ออกจากห้อง master แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโถงทางเดินไปยังอีกสองห้องนอนนะคะ เราแวะชมกันตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโถง double volume ให้เราได้เห็นบรรยากาศนะคะ ตรงของ living area ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกระจกช่องแสงบานใหญ่ได้รับแสงธรรมชาติอย่างดีเลยนะคะ ตรง พื้นวัสดุชั้นสองก็จะเป็นพื้น เอส พี ซี นะคะคุณผู้ชม แล้วก็อีกมุมนึงนะคะจากอยากให้เห็นมุมด้านนี้ มุมด้านนี้ก็มีมุมลูกเล่นให้เราแบบเอาไว้ built-in วางเซตโซฟานั่งหลบมุมตรงนี้ก็ได้นะคะ เอาไว้นั่งเล่นเงียบๆของเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโถงทางเชื่อมไปยังของอีกหนึ่งห้องนอนนะคะหนึ่งห้องนอนตรงด้านนี้นะคะเขาก็จะเอาไว้ให้กับคุณลูกๆนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ก็เหมาะสำหรับครอบครัวที่มี ลูก สองสาม คนนะคะ คุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็วางเตียงนอนไซส์ king size ได้นะคะ queen size ได้เลยนะคะ แล้วก็มีกระจกช่องแสงนะคะ เข้ามาอย่างดีเลย มุมด้านนี้นะคะ ก็เปิดไปปุ๊บก็จะเป็นมุมของระเบียงค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้มีพื้นที่ให้เราได้ลงแบบว่าเตียงอ่าไม่ใช่ <laughs> เตียงนั่งเล่นโซฟานั่งเล่นก็ได้ หรือจะเป็นตัวของอ่าโต๊ะกาแฟเล็กๆนะคะ โอเคค่ะ ออกมายังด้านนี้กันนะคะ ไปอีกหนึ่งห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ คุณผู้ชม นี่เลยอีกหนึ่งห้องนอนนี้เอาไว้ให้กับน้องคนเล็กนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะ built in นะคะ ตกแต่งได้ตามสไตล์เลยนะคะ ก็มีกระจกช่องแสงนะคะ เข้ามายังตัวพื้นที่ห้องอย่างสวย แล้วก็เครื่องปรับอากาศมีให้ครบพร้อมเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วถัดมานะคะสองห้องนอนเนี้ยเขาจะใช้ห้องน้ำนะคะ แชร์กันค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ นี่ ห้องน้ำก็มีพื้นที่กว้างขวาง ห้องน้ำก็เป็นโทนกระเบื้องแกรนิโตเคลือบสีขาวนะคะ อ่างล้างมือเป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นของตัวแบรนด์คอตโต้เช่นกัน แล้วก็ตรงนี้พื้นที่โซนอาบน้ำนะคะ ก็จะมีทั้ง rain shower มี hand shower ไว้ให้ครบพร้อมเลยนะคะ และเราก็รับชมบ้านกันจนครบจบหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมโบขอทวนให้คุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสร้างใหม่สไตล์โมเดิร์นค่ะ อยู่ในเขตตำบลสันผักหวานอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางจากสนามบินนะคะ ประมาณ สิบห้า นาที ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติลานนานะคะ โรงเรียนสาธิตนานาชาตินะคะ โรงเรียนนานาชาติปัญญาเด่น และโรงเรียนนานาชาติเมอริตันค่ะ จะไปยังโซนตัวของห้างสรรพสินค้านะคะ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าก็ สิบห้า นาที บิ๊กซีแมคโคร แล้วก็กาดฝรั่งก็ประมาณ สิบ กว่านาทีเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม โครงการของเราเป็นบ้านนอกโครงการไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ สร้างทั้งหมด เจ็ด หลังค่ะ คุณผู้ชม ตัวของบ้านที่โบพาคุณผู้ชมมาชมหลังนี้นะคะ จะมีเนื้อที่ดิน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อย ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันบ้านจะเป็นซีนอน สามน้ำด้วยกันนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจจะนัดชมบ้านหลังนี้ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยนะคะ อยากจะ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้นะคะ แล้วก็ท่านไหนค่ะกำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็น บ้านที่ดินคอนโดนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ สามารถติดตามจากเว็บไซต์เราได้เลยเลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท kumuang Properties ดอท คอม สำหรับวันนี้โบและทีมงานนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ